สวัสดีครับพบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับวันนี้วันที่ห้าธันวาคมนะครับตรงกับวันพ่อพอดีนะครับผม เอ่อผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ โตโยต้า Corona เอ็กซิเออร์ นะครับตัวนี้เป็น เอ็กซิเออร์ นะครับ ปีเก้าแปดนะครับเป็นระบบเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์กระปุกนะครับเอ่อเครื่องยนต์ สาม เอส สองจุดศูนย์ นะครับผม เอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับภาษีปีหน้านะครับ ภาษีปีหน้ากันเลยทีเดียวเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมทำการ ต่อพรบภาษีให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้รถ พร้อมใช้งานนะครับผมทั้งเรื่องของเครื่องช่วงล่างนะครับสภาพของตัวรถทั้งเรื่องของเอกสารนะครับผม โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเรามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับผมลูกค้าครับ รถคันนี้บอกได้เลยว่า ซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เรื่องของสีนะครับสี เอ่อเท่าที่ดูแล้ว น่าจะผ่านการอาบน้ำผ่านการทำสีมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้สภาพก็นี่เลยครับลูกค้าอย่างที่เห็นนะครับ อย่าใช้คำว่าสวยเลยนะครับผมรถราคานี้นะครับ ขออนุญาตใช้คำว่า พอใช้แล้วกันนะฮะ สภาพพอใช้นะฮะ เหมาะเลยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งเอาไว้ใช้งานนะฮะ หารถเก๋งเอาไว้ใช้งานคันนี้ตอบโจทย์ได้อย่างดีนะฮะลูกค้าดูได้เลยนะครับเรื่องของสีนะครับประมาณนี้เลยนะครับลูกค้านะ ผมเอาคนที่รับได้นะครับลูกค้านะ ดูได้เลยครับ เรื่องของสีจะมีประมาณนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ นะฮะ จะมีร่องรอยบ้างจะมี ซีดมีด้านบ้างนะครับเดี๋ยวเราไล่ไปชมทีละช็อตทีละชิ้นกันนะฮะลูกค้าขอคนที่รับได้เลยนะฮะ จะได้ไม่มีปัญหากันทีหลังนะฮะ อยู่จังหวัดไหนไม่ใช่ปัญหานะครับผมจะส่งให้ได้นะครับ นี่ครับดูได้เลยครับ แต่บอกได้เลยว่าเครื่องดีนะครับเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับ นี่ครับผมลูกค้า ได้เป็น เอ็กซ์ เอ ด้วยนะฮะ เอกสารครบโอนด้วยนะครับพรบภาษีปีสองห้าหกเจ็ดเลยนะฮะใช้งานกันยาวๆเลยนะฮะ นี่ครับลูกค้าดูได้เลยนะครับ ครับ นี่ครับเราไล่มาดูใกล้ๆนะครับแล้วก็จะมีซิดตรงนี้นะครับ นิดหน่อยนะครับแบบนี้เลยลูกค้านะนี่เลยครับ ผมจะจี้ให้ดูทุกจุดเลยนะฮะ นี่ครับมีซีดบ้างนะครับ แบบนี้นะครับผม นี่ครับลูกค้า ดูได้เลยครับ อยากจะให้คนที่ <coughs> ขออนุญาตครับอยากจะให้คนที่หารถไว้ใช้งานนะครับเอาไปใช้งานจริงๆนะฮะ นี่ครับผม คันนี้ขออนุญาตขออนุญาตนิดนึงนะครับว่า ผมอยากให้คนที่เอาไปใช้งานจริงๆนะครับ ไม่อยากให้แบบว่าลูกค้าประเภทที่ว่าเอ่อมีรถอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวซื้อไปเกิดการเปรียบเทียบแน่นอนครับคันนี้สู้ไม่ได้แน่นอนนะครับ นี่ครับ แต่ท่านใดที่ อยากจะเอารถไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะครับ นะครับ คันนี้พร้อมนะครับ พร้อมที่จะไปอยู่ด้วยเลยนะครับ ลูกค้าครับ นี่เลย นะ สีก็ไม่แตกนะลูกค้านะ สีไม่มีแตกนะ นี่เลยครับ จะมีเก่าตามอายุไปเลยนะฮะ นี่เลยครับผม ให้เห็นชัดๆเลยนะฮะลูกค้านะ จะได้ไม่มีปัญหากันนะครับ นี่ครับผม ดูเลยนะฮะ ชัดแน่นอนนะครับ ตรงปกแน่นอนนะครับ นี่ครับ ให้ดูใกล้ๆแบบนี้เลยนะฮะลูกค้านะ ดูให้จบนะครับ ดูให้จบแล้วค่อยโทรมานะฮะ นะฮะ แต่ขออนุญาตพูดเลยว่ารถพร้อมใช้งานนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ ซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ เอาง่ายๆเลยซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ นี่เลยครับ สภาพสี ภายนอกก็อย่างที่ลูกค้าเห็นเลยนะฮะ ให้เห็นชัดๆเลยนะฮะ ดูเอาเลยนะครับผม รับได้ก็โทรมาเลยนะครับ ลูกค้านะ นี่ครับ แต่เขาก็ไม่ได้ขี้เหร่นะนะฮะ นี่ครับลูกค้า ไม่ได้ขี้เหร่ครับ สามารถใช้งานได้ครับ วิ่งทางไกลได้ครับ ข้ามจังหวัดได้นะครับ นี่ครับผมลูกค้า เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันบ้าง นะครับกันชนหน้าก็ประมาณนี้เลยนะครับ ลูกค้า นี่เลยครับ นี่เลยครับ ชัดพอไหมครับ ลูกค้า นี่ฮะ มาดูด้านหน้ากันต่อ นี่ครับผม ถ่ายให้เห็นชัดๆแบบนี้ไปเลยนะครับ และอย่าว่าผมไม่ชัดเจนนะฮะ ผมชัดเจนนะฮะ นี่ฮะ นี่เลยนะครับ โอเค นี่ก็คือ บรรยากาศรอบนอกนะครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะฮะ อ่าเดี๋ยวดูด้านซ้าย ครับ อีกนิดนึงนะฮะ นี่เลยครับ แบบนี้เขาเรียกว่าร่องรอยตามอายุการใช้งานนะฮะลูกค้า นะครับผม สวยๆนะครับ นี่เลย ภาษีหกเจ็ดนะครับ อันนี้ใบเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะลอกทิ้งนะครับ ภาษีสองห้าหกเจ็ดนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ พรบภาษีไม่ขาดนะครับ ฟังให้ดีนะครับลูกค้าครับ เอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ ฟังให้ดีดูให้จบนะครับ รับได้โทรมานะครับ ลูกค้านะ นะฮะ นี่ฮะ โอเค ด้านนอกครบยังครับ น่าจะครบแล้วเนาะ โอเค มาดูข้างในกันต่อครับ ข้างในแบบนี้เลยครับ นี่ครับ กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ รู้สึกว่าจะมีหนึ่งบานที่ใช้ไม่ได้ น่าจะบานนี้นะฮะ น่าจะบานนี้ใช้ไม่ได้นะครับ นะครับ ขึ้นลง ขึ้นลงสามบานนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองลองให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมเอ่อรีวิวให้ดูแบบครบๆเลยนะฮะ ขอเน้นย้ำเลยว่าเอาคนที่รับได้นะครับ ราคานี้ผมเปิดไว้ สี่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสี่หมื่นกว่าบาทนะครับ ราคาจับต้องได้แน่นอนนะครับ ลูกค้านะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับเรื่องของแอร์แอร์เย็นฉ่ำนะครับ นี่ครับผม เครื่องเสียงมีแต่ใช้ไม่ได้นะครับ ตรงนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ ลูกค้านะเครื่องเสียงมีแต่ใช้ไม่ได้นะฮะ ลูกค้าสามารถไปเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แอร์เย็นเครื่องเอ่อเครื่องดีช่วงล่างดีก็น่าจะจบนะครับ ครับสีสันโอเคครับ สีสันภายนอกผมให้ระดับพอได้แล้วกันนะ ไม่ต้องถึงดีมากนะครับ นะฮะ เอาแค่พอพอได้นะฮะ นี่ครับอ่าด้านหลังก็ต่อนะฮะ นี่ครับ อ่า ดูแผงประตูฝั่งซ้ายด้านหลังครับนี่ครับ นะครับ เบาะสวยนะครับเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ ครับ เอ็กซิเออร์ นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ท้ายโด่งนะฮะตัวนี้ปีเก้าแปดนะฮะลูกค้านะนะฮะ ปีเก้าแปดนะครับ นี่ครับผม มาเรียบร้อย ไล่ไปดูด้านในฝั่งขวากันต่อครับ นี่ครับผม ท่านใดชอบนะครับท่านใดสนใจโทรเข้ามานะครับผมอยู่อำเภอเมืองนะครับตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าเมืองโคราชนะครับเมืองแม่ยะโมนะครับ นะฮะ อยู่ จังหวัดไหนนะครับไม่สะดวกมาผมบริการจะส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้านะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้านะครับแอดไลน์ขอข้อมูล ขอ location ขอพิกัดได้ที่ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์นะครับ มา ฝั่งขวาด้านหลังครับ มาเลยครับ นี่ครับลูกค้า แบบนี้เลยนะฮะแบบนี้เลยครับ นี่เลยครับ ดูให้ครบนะครับลูกค้า ดูให้ครบดูให้จบนะครับสนใจโทรเข้ามานะครับ สี่หมื่นกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ในชื่อเรื่องนะครับ เดี๋ยวเอา เอาเลขที่เป็นมงคลหน่อยนะฮะเอาสี่หมื่นเก้านะฮะ สี่หมื่นเก้าพันบาทนะลูกค้า เอกสารครบโอนพรบภาษีปีหน้านะครับสองห้าหกเจ็ดนะฮะ เครื่องดีช่วงล่างดีรถพร้อมใช้งานนะครับสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองลูกค้า นะฮะ สนใจโทรเข้ามาเลยเลยนะฮะ อ่าดูฝั่งคนขับกันต่อ นะครับ เครื่องดีนะครับแบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่เอี่ยมเลยนะครับ แบตเตอรี่ใหม่เอี่ยมเลยแกะกล่องเมื่อวานนะฮะแล้วก็ เอ่อ พรบภาษีต่อให้เมื่อวานนะฮะ นี่ครับ พร้อมขนาดไหนลูกค้าพร้อมใช้งานขนาดไหนนะฮะ โทรเข้ามาได้เลยครับ นี่ครับราคานี้หายากนะครับ เอ็กซิเออร์ ราคานี้หายากนะฮะลูกค้านะ นะฮะไปดูด้านหน้ากันต่อครับ มา มาครับ ราคานี้หายากมากๆสำหรับ โตโยต้า เอ็กซิเออร์ นะฮะ นะฮะ น่าจะเป็นคันแรกคันเดียวที่ สำหรับโบ้รถเก๋งมือสองนำมาขายนะครับ นะฮะ รถของผมนะครับ ลูกค้าได้มาถูกผมก็ขายถูกนะ ได้มาสูงผมก็จะอาจจะราคาสูงนิดนึงนะฮะ แต่ว่า เครื่องช่วงล่าง คือทั้งภายนอกภายในทั้งคันอะเอาง่ายๆนะฮะ จบแน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปซ่อมนะฮะ นี่ครับ แบตเตอรี่ใหม่เอี่ยมเมื่อวานนะฮะ จี เอส แบตเตอรี่ลูกนี้ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ลูกค้า สองพันแปดร้อย นะนะฮะ ใครอาจจะซื้อได้ถูกกว่านี้ก็เรื่องของคุณไปนะครับ แต่ผมซื้อ สองพันแปดร้อย นะครับ นะฮะ แบต สองพันแปดร้อย นะครับ ต่อภาษีพรบด้วยเมื่อวานก็หมดร่วม ห้าพัน นะฮะ เพราะว่าอันเดิมมันภาษีมันขาด หกสิบห้า นะครับ ผมต่อไปแล้วนะฮะ เป็น หกสิบเจ็ด นะฮะ ย้ำว่าภาษีพรบไม่ขาดนะลูกค้านะ นะฮะ รถพร้อมใช้งานนะครับ โอเค มาสตาร์ทเครื่องกันนะครับ นะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ เครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับ นะฮะ ขอเปิดแอร์นิดนึงเหงื่อไหลแล้วนะฮะ ครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะ ลูกค้าฟังเสียงลมได้ลมแรงด้วยนะฮะ นะฮะ ลมแรงด้วยนะครับ มีแอร์แบ็กด้วยลูกค้า เห็นไหมครับ มีแอร์แบ็กด้วยครับ แต่ดังนะ นี่ครับ แต่ดัง ไฟสว่างนะครับ วิ่งทางไกลได้นะฮะ โอเค มา ลำดับต่อไปเราไปฟังเสียงเครื่องใกล้ๆครับ ลูกค้าครับ มาเลยครับ มาครับ มาครับ อยากจะให้คนเอาไปใช้งานจริงๆนะฮะ เน้นใช้งานเลยนะฮะ นะฮะ ดูได้เลยครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับ นี่ครับ โอเค ผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะครับ อ่าชมชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องอีกสักรอบนึงนะ โอเคครับ เรียบร้อย โอเคครับ ลูกค้าครับ นี่ก็คือการรีวิว Toyota Corona เอ็กซิเออร์ ปี เก้าแปด เครื่องยนต์ สาม เอส สองจุดศูนย์ นะครับ ระบบเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์กระปุกเกียร์เมียนแมนนวลนะครับ มีแอร์แบ็กนะครับ ถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับนะครับ เอกสารครบโอน พรบภาษีไม่ขาดนะครับ รถพร้อมใช้งานเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับ รถพร้อมใช้งานย้ำว่ารถพร้อมใช้งานซื้อไปไม่ต้องซ่อมอยู่จังหวัดไหน ไม่สะดวกมาไม่ใช่ปัญหาสำหรับโบ้รถเก๋งมือสอง เพราะว่าผมมีบริการจัดส่งให้ลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านลูกค้าไม่ต้องมาให้เหนื่อย ไม่ต้องมาให้เสียเวลานะครับ เพราะว่าลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่ ก็เปรียบเสมือนลูกค้ากำลังมาชมด้วยตาของตัวเองนะฮะ นี่ครับผม ชัดเจนขนาดนี้ไม่มีแล้วนะฮะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทลูกค้า โตโยต้า เอ็กซิเออร์ นะฮะ นี่ครับ โอเค ชมด้านขวากันอีกนิดนึงก่อนจบคลิปนะฮะ อ่ะดูกันอีกสักเล็กน้อย ลูกค้าดูครับ นี่ครับ นี่ครับผม โอเคครับลูกค้าถ้าชอบถ้าสนใจโทรเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า แอดไลน์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ครับ โอเคครับ วันนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านที่สละเวลาอันมีค่าของทุกท่านเข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ วันนี้ผมโบ้พร้อมกับ โตโยต้าโคโรน่า เอ็กซิเออร์ สีแดงคันนี้ ขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีครับ